โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
วันนี้รันผู้ เออ รันผู้ มาเอาตังค์วิ
นะ
ทุกคนได้ตังค์แล้วสำเร็จ ทุกคนหนูสำเร็จทุกคน เอ้าชิบหายแล้ว
หนูขอโทษพี่ครับ หนูขอโทษนะครับ หนูขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ขอโทษครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยเสียงของคุณ
ชื่อมิเดลครับ
อ๋อ
พี่ล่ะ
โอเคครับ ชื่อบิกกี้ครับ
บิ๊กบี้
ใช่ครับ
อยู่แดงอะไรครับพี่
เคอร์เรนครับ
พี่คุ้นหนูเหรอหนูเคยเจอกับพี่เหรอ
เคย
ที่ไหนอ่ะ
แล้วเหลืองไง
เล่นเรื่องเหรอ
อืมตอนที่มากับด็อกตอนนู้นนู่น
มากับใครนะ
มากับด็อกแดกตอนนู้นน่ะ
นัดเด็ก อ๋อ
ใช่
จำได้ อ๋อหนูจำได้แล้ว
อืมเก่งมาก
โอเคครับหนูขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
เราจะได้ตังค์เราจะได้ตังค์ทุกคนเรากำลังจะได้ตังค์เรากำลังจะรวยเรากำลังจะรวย เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครเดี๋ยวป้าตอมอไปจะทำไงอะอด ถูกไหม เออ เราเป็นเด็กน่ารัก
ป้ามา หวัดดีครับป้า
เอ้าชิบหายแล้วกูสวัสดีสิ
ดีครับป้า มา
มาแล้วเหรอ
ว้าว
โดนไม่เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งเดียม
จิ๊บจอยอยู่แล้วระดับลูกของหน้าแข้งไม่หลุดหรอก
ฮะ
ยิงไข่
ไม่ใช่อะไรป้าจะมาขออีกห้าแสน
ยิงไม่โดนได้ไงวะเหี้ยเป้าก็ตก
แต่เดี๋ยว
ไม่ให้ป้าอีกสักห้าแสนไหม
จะให้หนูไง
นานๆทีเจอกันไง ให้ป้าบ้างไม่ได้เหรอ
หนูเพิ่งโดนมานะป้า น้องหมา
ก็เป็นกันซะอย่างเงี้ย
นะ
แค่ห้าแสนเอง
จริงช่วยน้องมิเกลหน่อย
โดนต้องเด็มหนู แล้วแม่พี่สาม
ใช่
เป็นปีเป็นคุย
จิ้มหนู
เอาจริงโดนตั้งเอ็มหนึ่งนะ เอาดูดิ
มาไม่ช่วยหนูหน่อย
นิว พี่โกไม่เชื่อมิเกลเว้ยมิเกลโดนปรับเอ็มหนึ่ง
โดนไปห้าแสนมาบอกเอ็มหนึ่งมั้ยเนี่ย
เอ็มหนึ่ง
เอ็มหนึ่งจริงๆเขาประกาศขึ้นข้างบนเลย
จริงจริงมีรูปหลักฐานด้วย
มีหลักฐานด้วย
ถู
มี
ก
หนูให้พี่สาวถ่าย
ต้องช่วยค่าปรับ เอ็ม หนึ่งแล้วก็ค่า ปลอบใจอีก เอ็ม หนึ่ง
แล้วค่าขนมอีก เอ็ม หนึ่ง
โอ้อิ่มเลยมั้งเนี่ย อาจจะโดนอีกกี่รอบล่ะ จะได้ให้เผื่อไว้เลย
ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็โดน
แต่ถ้าโดนหนิวก็ได้นะบอสจ่ายให้
แม่น้อง
ถ้าถ้าเกิดป้าจะให้น้องกันอาจจะโดนอีกหนึ่งจุดห้า
ใช่
อันนี้โดนเรื่องอะไรนะหนึ่งจุดห้าคุณคุณนะ
เด็กกล้วย
เป็นแม่ค้าไง แม่ค้าผลไม้
แล้วพี่จาบเขาโดนหรือเปล่า
ไม่โดนโป่ง
โธ่ พอดีเลย
โอ้
ก็คนละห้าแสน
ขนาดเกลียวโดนแล้วพี่จ๊าบจะเหลืออะไร
เอ้า
เอาไหนๆพี่เขาไม่โดนก็คนละห้าแสนไหมลูกโอเคไหม
ตังค์อยู่เหลืออยู่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเอาไหมลูก
ไม่เอา
เอาหน้าป้าสอนแล้วไงกำขี้เดียวกับกำตด
เอาที่ป้าหนูดีกว่าถูกไหมล่ะ
แต่ได้มากกว่านั้นก็ดี
เอ็มหนึ่งใช่ไหม
หนูโดนเด็มหนึ่ง แต่บ้าจะช่วยหนูเท่าไหร่ก็ได้
โอเค แต่เห็นเราพิมพ์มาบอกนิดหน่อยไง ถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่ ตอนแรกหนูนึกว่าป้าถามหนูว่าอิ่มหรือยัง
ไม่มีประโยคนั้นในข้อความนะ
หนูตอบผิดแชทหนูจะตอบส่งพี่เคฟ
อ๋อ เข้าใจได้
มันรีบไงมันรีบอ่ะไม่ได้
ใช่กูเลยส่งไปบอกว่า นิดหน่อย แบบดีแล้วนิดนึงไง
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้เราซีจัง ไปปรับตังก่อน
อี
มันค่าอะไรอ่ะ
ขอบคุณป้าไง
ยังไม่ได้ให้เลย
เอาบุญก่อน สวัสดีป้าด้วย
โชเลิฟหนึ่ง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 อยู่ข้างๆเสมอนะมิเดนลน
ไม่ได้ ให้เลย
หนึ่งสี่สี่เจ็ด
ดูดมดู
ไม่โดนไม่ใช่หรอไอ้หนึ่งสี่สี่เจ็ดอะ
หนึ่ง
เป็นปลอบ
ห้าสองเจ็ด
ปลอบใจไง
มีรางวัลปลอบใจด้วยเหรอ
ถูก คนเราต้องให้กำลังใจกันเข้าใจหรือเปล่า
มันเนื่องในโอกาสอะไรวะเนี่ย วันอะไรเนี่ยอันนี้วันอะไร
มันงอม
อ๋องอมโอเค ต้องห้ามงอม บอกอะไร
ได้ได้พอได้ตังค์ปุ๊บหายงอมดิ
เจ็ดนะป้า
ให้คนงอมก่อนให้คนงอมก่อนเท่าไหร่คนงอมอ่ะเปล่าอะไร
หนึ่งสี่สี่เจ็ด
หอมกว่าดิ ให้มันทำไมป้า
ขอบคุณครับป้า
ให้ให้คนงอมให้ให้คนงอม จะได้หายงอม
มาไม่ให้มันทำไมอ่ะมาให้หนูสิมา
เอาอะไรล่ะลูก
เกลเป่าอะไรแบ่งให้แบ่งให้
หนึ่งห้าสองเจ็ด
หนึ่งห้าสองสี่เหรอ
หนึ่งห้าสองเจ็ด อันนี้ค่าอะไรอ่ะ ห่วย
หนึ่งไง เอาไปหนึ่งพอไหม
มันตายอีกแล้ว
ไม่พอเหรอ
แม่พอ มา
อ่าอ่าอ่าไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
หนึ่งห้าสองเจ็ด ฮะ
อ้าว ไม่ปัก
หนูให้พี่หมดเลยนะเกลเนี่ย พี่ไม่เหลือสักบาทเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
กูฝากก่อนเลยกูฝากก่อนเลย อืมอยากให้กู
เกลช่วยพี่ขอใหม่เลยเนี่ยเมื่อกี้พี่ให้หนูหมดเลยเนี่ย
มึงอยากให้กูเอง
แล้วลูกงอมหรือเปล่า
หายงอมยัง
แล้วลูกงอมหรือเปล่า
ไม่งอม
ดีมาก แล้วเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ เหนื่อยก็ได้นิดนึง แต่ว่าเหนื่อยก็ได้มาเหนื่อยนะมา เหนื่อยมา
ไอเด็กนี่รู้ดีนะ
อาเหนื่อย
ไปรู้ดีนะอันนี้
มาหนูเหนื่อยมา
ตอนแรกก็ไม่เหนื่อย
แต่หนูเหนื่อยแล้ว
อ่ะ เอาให้หายเหนื่อยหายงอม
มาทำไมเซอร์ไพรส์เยอะจังอ่ะ
เล่นให้สนุกลูก
ขอบคุณครับมา มาหนูเหนื่อย แบบแบบอีกแบบนึงอ่ะ
อะไรนะลูก
แบบอีกแบบนึงอ่ะ
แบบอะไร
แบบโดนอะโดน โดน
หายเหนื่อยยัง
หายแล้ว ขอบคุณนะ ป้าเอาอีกไหมอันน่ะ
อะ
มีตังค์ใส่ค่าปรับแล้ว เอาอีกได้
เฮ้ยผมจะตาย
ถ้าโดนอีกรอบก็ได้ใช่ไหมมา
หืม
โดนอีกรอบมาก็จ่ายให้ใช่ไหม
โดนอีกรอบไม่น่าใช่เงินแล้วมั้ง
อืม
น่าจะไม่ได้เจอกันแล้วโดนอีกรอบอ่ะ
ไม่ใช่หนูยังไม่เหลืองเลย
อ๋อยังไม่เหลืองเหรอ
มันต้องเหลืองก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
ขอบคุณนะมา